เฟซบุ๊ก พรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ข้อความระบุว่าตอนนี้ขายข้าวเปลือกได้กิโลกรัมละหกบาทหรือเกวียนละ หกพัน บาทแต่ต้นทุนปาเข้าไปแล้ว แปดพัน บาทขาดทุนเกวียนละ สองพัน บาททันที โรงสีมีต้นทุนสีข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเกวียนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทประชาชนซื้อข้าวสารหอมมะลิถุงละ ห้า กิโลกรัมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทคิดเป็นกิโลกรัมละ สามสิบหก บาทหรือเกวียนละ สามหมื่นหกพัน บาท คำถามที่ชาวนาฝากถามแล้วส่วนต่างเกวียนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทหายไปอยู่กับใคร จะดีกว่าไหมถ้าเอาส่วนต่างเกวียนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทส่วนหนึ่งแบ่งให้ชาวนาขายข้าวเปลือกได้ราคาสูงขึ้นส่วนหนึ่งแบ่งให้ผู้บริโภคทำให้ประชาชนซื้อข้าวสารถูกลง โดยแนวคิดตั้งกองทุนสร้างอนาคตชาวนาออกเหรียญดิจิทัลอาจใช้ชื่อว่าเหรียญสร้างอนาคตชาวนาโดยผู้ถือเหรียญ มีสิทธิ์ซื้อข้าวสารหอมมะลิเดือนละ หนึ่งถุง ห้า กิโลกรัมที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทผู้ถือเหรียญสามารถซื้อข้าวสารถูกลงถุงละประมาณ หกสิบ บาทประหยัดไปได้กว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายกับการเป็นสมาชิกสินค้าต่างๆแล้วได้ส่วนลดพิเศษหลังจากออกเหรียญขายให้ผู้บริโภคเพื่อเพิ่มสภาพคล่องและมูลค่าของเหรียญนี้เงินที่ระดมได้จากการขายเหรียญรวมกับเงินสนับสนุนจากภาครัฐ นำไปชำระหนี้ชาวนาบางส่วนและพัฒนาวิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาจัดหาเครื่องจักรยุ้งฉางเครื่องสีข้าวเครื่องกำจัดมอดเครื่องบรรจุถุง ปุ๋ย ยาฆ่าแมลงรวมถึงการติดตั้งโซลาร์พาเนลและการนำเทคโนโลยี smart farming มาใช้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตลดค่าใช้จ่ายวิสาหกิจสร้างอนาคตชาวนาจะรับซื้อข้าวเปลือกกิโลกรัมละ สิบสอง บาทหรือเกวียนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทชาวนาได้ราคาสูงขึ้นเกวียนละ หกพัน บาทหรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเป็นข้าวสารบรรจุถุงขายผ่านช่องทางกระจายสินค้าของรัฐหรือขอความร่วมมือกับภาคเอกชนเช่นสาขาไปรษณีย์ไทยร้านสะดวกซื้อตามปั๊มน้ำมันปตท.หรือบางจาก ธกส.สาขาต่างๆ